ทำความรู้อยู่กับกายของเรา กายคตาสติ การอยู่กับกาย โดยอาศัยธาตุดินน้ำไฟลม โดยปกติ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็แนะนำในส่วนของธาตุดินกับธาตุลม ธาตุดินก็เช่นการรู้ตาม การเคลื่อนไหวอิริยาบถของเรา รู้การทำงานของเราในปัจจุบันว่าเราทำอะไร การรู้ในธาตุลมก็ ในเรื่องของอานาปานสติ การเอาจิตของเรามารู้อยู่กับลมเข้าลมออก อาศัยกายให้เป็นเสาเกินเสาหลักอย่างดีของจิต อาศัยกายเป็นเครื่องอยู่เป็นวิหารธรรม แต่ธรรมชาติของจิตจะไม่อยู่นิ่ง พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเหมือนวานร ที่กระโดดเกาะกิ่งไม้นั้นกิ่งไม้นี้ไปในป่าไปเรื่อยๆ จิตจึงเป็นธรรมชาติที่ ออกไปแสวงหาอารมณ์ เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้าง อดีตบ้างอนาคตบ้าง ความสุขบ้างความทุกข์บ้าง ตามเหตุปัจจัยที่ผัสสะไปกระทบ เมื่อเกิดขึ้นแล้วท่านก็ให้ละความเพลินในอารมณ์ต่างๆออกไปเสีย แล้วดึงจิตของเรากลับมารู้อยู่กับ ลมเข้าลมออก หรือมารู้อยู่กับกายของเรา ด้วยการทำเท่านี้ก็ชื่อว่าเราทำความเพียรเผากิเลส กิเลสคือความอยากที่จิตอยากจะออกไปแสวงหาอารมณ์ แต่เราก็ฝืนความอยาก ฝืนความต้องการของจิต ด้วยการให้จิตนั้นอยู่กับอารมณ์อันเดียว สร้างอารมณ์อันเดียวให้กับจิต ถ้าเราทำอารมณ์อันเดียวอยู่ได้นานๆ ก็เรียกว่าจิตเรามีสมาธิ มีความตั้งใจมั่น นี่ก็เป็นการฝึกสมาธิ ฝึกสติ สติระลึกได้ ระลึกได้ต่อเนื่องนานๆ ก็เกิดสมาธิขึ้น ตัวสัมปชัญญะความรู้ตัวที่มารู้ตัวอยู่ในปัจจุบันนานๆ ก็เรียกว่าจิตเรามีสมาธิ ปัญญาจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อธรรมชาติของจิต ออกไปแสวงหาอารมณ์ก็เรียกว่าจิตมีการมาการไป หรือการเกิดการดับนั่นเอง ผู้ใดมาเห็น การเกิดการดับของจิต หรือเห็นการเกิดการดับของอารมณ์ที่จิตเข้าไปเกาะ ก็เรียกว่าผู้นั้นมีปัญญา ปัญญาในทางพุทธศาสนาไม่ต้องการอะไรมาก ต้องการ ให้เราเห็นความจริงของธรรมชาติ ว่าธรรมชาติทั้งหลายมีความจริงคือ มีสมุทัยเหตุเกิดและมีนิโรธคือความดับ การเห็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นรูปก็ตามเป็นนามธรรมก็ตาม เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็เรียกว่าเราเห็นอริยสัจสี่ เห็นอย่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้าต้องการให้เราเห็นเพราะมันเป็นสัจธรรมความจริงของธรรมชาติ ไม่มีอะไรเกิดแล้วไม่ดับ จะเป็นอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีก็ตาม เกิดแล้วดับไปทั้งหมด ถ้าเราไม่เชื่อเราก็เพ่งพิสูจน์ธรรมะพระเจ้าดู อารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้นก็เฝ้าดูอารมณ์ไม่ดีเหล่านั้นดูว่ามันจะดับไปเมื่อไหร่ ถึงเราไม่ต้องการให้มันดับในที่สุดมันก็จะดับไป ไม่มีใครมีความทุกข์อยู่ในใจตลอด ทั้งวันทั้งเดือน แต่ก็ไม่มีใครมีความสุข ติดต่อเนื่องกันตลอดทั้งวันทั้งเดือนเหมือนกัน อารมณ์ต่างๆเกิดมาเพราะมีจิตเข้าไปรับรู้ ถ้าจิตปล่อยการรับรู้อารมณ์นั้นก็ดับไปเป็นธรรมดา นี่คือสิ่งที่นักปฏิบัติ ควรจะ ทำความรู้แจ้งในตรงนี้ให้เกิดขึ้น เราจึงต้องมาทำสมาธิ มาสร้างอารมณ์อันเดียวให้กับจิต เหมือนกับพยายามบังคับจิตให้ ช้าลง เคลื่อนไหวช้าลง เพื่อให้เห็นธรรมชาติความเป็นจริง แต่เราจะบังคับจิตอย่างไร จิตเป็นของเกิดดับ เราจะบังคับให้มันอยู่ นิ่งตลอดถาวรก็ไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจึงบังคับได้ชั่วคราว ชั่วขณะหนึ่ง นี่ก็คือปัญญาที่จะได้ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เราไม่สามารถควบคุมมันได้ตามความอยากความต้องการของเรา แต่มันจะเป็นไปตามธรรมชาติ ตามเหตุปัจจัยตามความเป็นจริงของมัน ตรงนี้ก็จะเป็นปัญญาที่จะได้ ถ้าสิ่งใดเป็นของเราจริง พระองค์ก็ตรัสว่าเราต้องควบคุมมันได้ แต่ถ้าเราควบคุมมันไม่ได้แสดงว่ามันกับเราไม่ใช่ตัวเดียวกัน ท่านจึงให้มองธรรมชาติเหล่านี้ว่าเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติ เกิดขึ้นมาแล้วก็สลายไป เกิดมาแล้วก็สลายไป ใครที่มีความเพียรความอดทนที่จะดูอยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้ ในที่สุดผู้นั้นจะสามารถถอนอุปทาน จากธรรมชาติเหล่านี้ออกไปได้ ก็เริ่มจากการดูลมหายใจนี้เอง ดูกายก็เห็นจิต ดูจิตก็เห็นกาย เห็นอารมณ์ต่างๆ เหมือนกัน เพราะอารมณ์ต่างๆ มีได้เพราะจิต เข้าไปรับรู้ เห็นอารมณ์ก็เห็นจิต เห็นกายก็เห็นจิต เหมือนกัน อยู่ที่มุมมอง ของเรา ว่าจะสามารถ เข้าไปเห็นได้ไหม ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็ให้พยายามไปฝึกต่อ ยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหน ถ้าพอจะระลึกได้ก็ให้พยายามระลึกถึงกายของเรา ถึงลมหายใจเราอยู่เสมอๆ พยายามละความเพลินในอารมณ์ อย่าให้ไปอยู่กับอดีตอนาคต จนเกินพอดี ต่อไปจะให้ฟังคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสสอนเกี่ยวกับเรื่อง ความเห็นของ ผู้ประพฤติปฏิบัติและผลของการปฏิบัติ ไปฟังคำสอนจากพระองค์
ขอโอกาส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์ หน้า 654 เรื่อง ความเห็นถูกและผลที่ได้จากการปฏิบัติ ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายที่เชตวัน ดูกรภิกษุทั้งหลาย รูปเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตา สิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เธอทั้งหลายพึงเห็นข้อนั้น ด้วยปัญญาโดยชอบ ตรงตามที่เป็นจริง อย่างนี้ด้วยประการดังนี้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลเห็นข้อนั้นด้วยปัญญาโดยชอบ ตรงตามที่เป็นจริง อยู่อย่างนี้ ปุพพันตานุทิฏฐิทั้งหลายย่อมไม่มี เมื่อปุพพันตานุทิฏฐิทั้งหลายไม่มี อปรันตานุทิฏฐิทั้งหลายย่อมไม่มี เมื่ออปรันตานุทิฏฐิทั้งหลายไม่มี ความยึดมั่น ลูบคลำอย่างแรงกล้าย่อมไม่มี เมื่อความยึดมั่นลูบคลำอย่างแรงกล้าไม่มี จิตย่อมจางคายกำหนัดในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขารทั้งหลาย และในวิญญาณ ย่อมหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่มีความยึดมั่นถือมั่น เพราะจิตหลุดพ้นแล้ว จิตจึงดำรงอยู่ เพราะเป็นจิตที่ดำรงอยู่ จิตจึงยินดีร่าเริงด้วยดี เพราะเป็นจิตที่ยินดีร่าเริงด้วยดี จิตจึงไม่หวาดสะดุ้ง เมื่อไม่หวาดสะดุ้ง ย่อมปรินิพพาน เฉพาะตนนั้นเทียว เธอนั้นย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องปฏิบัติ เพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้ เอวัง
อันนี้ ท่านก็ให้มอง ขันธ์ห้าคือรูปนาม หรือกายหรือจิตหรืออารมณ์ของเราเนี่ยให้เห็นว่ามันไม่เที่ยง และเป็นทุกข์คือเดินไปสู่ความดับ สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งใด แตกสลายดับไปได้ ท่านก็บอกสิ่งนั้นมันเป็นอนัตตาคือมันไม่ใช่ตัวตนจริง และถ้ามันไม่ใช่ตัวตนจริงเราผู้เฝ้ามองเฝ้าสังเกตอยู่ไม่ได้แตกสลายไปไม่ได้ดับไปพร้อมกับ สิ่งเหล่านั้น ท่านจึงว่าควรแล้วหรือที่จะเห็นสิ่งเหล่านั้นว่า นั่นเป็นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา เพราะมันมีการแตกสลายอยู่ตลอดเวลา ขณะที่มันแตกสลายเราก็ยังเห็นมันแตกสลายอยู่ เช่นเราเห็นสุขเกิดดับทุกข์เกิดดับ เห็นความคิดความจำเกิดดับ ธรรมชาติเหล่านี้เกิดดับไปแต่เราก็ยังเห็นมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาแสดงว่ามันกับเราไม่ใช่ตัวเดียวกัน บุคคลเห็นอยู่อย่างนี้นะก็จะเกิดการแยกตัวระหว่างผู้ดูกับสิ่งที่ผู้นั้นกำลังดูกำลังสังเกต เรียกว่าผู้นั้นกำลังเข้าถึงสภาวะที่ไม่เกิดไม่ตาย ความเห็นของคนที่มาทำเช่นนี้นะพุทธเจ้าบอกว่าปุพพันตานุทิฏฐิ หมายถึงความเห็นที่ปรารภขันในเบื้องต้นก็คือความ เห็นที่อยากไปรู้อดีตนะว่าเป็นอย่างไรเราเคยเกิดเป็นอะไรเรามีความสุขความทุกข์อย่างไรเรามีอารมณ์อย่างไรในอดีต ชาตินั้นชาตินี้ในอดีตเป็นอย่างไร ความเห็นเหล่านี้ก็จะหมดไป เพราะไม่เห็นความสำคัญไม่เห็นสาระของสิ่งเหล่านั้นอปรันตานุทิฏฐิ หมายถึงความเห็นที่ปรารภขันในเบื้องหน้า ก็จะไม่มีอีกเช่นกันนะไม่สงสัยว่า อนาคตเราจะไปเกิดเป็นอะไรนะ ไม่ต้องการ ไม่มีความจำเป็นที่อยากไปรู้ไปสนใจอะไร เพราะสิ่งที่จะไปเกิดในเบื้องหน้าก็เป็นเรื่องของรูปนามซึ่งเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่จีรัง ก็ไม่มีความต้องการที่จะไปยึดถือเอาในอนาคต ไม่อยากจะรู้ว่าอนาคตอะไรจะเป็นอย่างไรนะไม่สนใจเท่าไหร่ ปล่อยวางความเห็นที่ปรารภขันในเบื้องต้นและเบื้องปลายได้ ไม่ต้องไปวิ่ง ดูหมอทำนายทายทักดวงชะตา เพราะเชื่อมั่นในกรรม และสามารถปล่อยวาง รูปนาม ตัวขันธ์ห้าอันเป็นปัจจุบันได้นะว่าในปัจจุบันนี้นะสิ่งที่เราครองอยู่มีอยู่ก็เป็นของไม่เที่ยง เดินไปสู่ความดับอีกเช่นกัน ผลที่ได้ท่านจึงบอกว่า จิตจะสามารถหลุดพ้น จากอาสวะกิเลสทั้งหลายได้นะเครื่องเศร้าหมองสิ่งที่จิตหลงผิด ความมีอวิชชาคือความหลงผิดเข้าใจผิดคิดว่าธรรมชาติเหล่านี้เป็นตัวตน ท่านจึงบอกว่าเพราะจิตหลุดพ้นแล้วจิตจึงดำรงอยู่ จิตจึงดำรงอยู่นั่นแสดงว่านิพพานไม่ได้ขาดสูญนะ ความเห็นว่านิพพานขาดสูญก็เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นความเห็นผิด อยู่ในกลุ่มของอุจเฉททิฏฐิความเห็นว่าขาดสูญ สุดโต่งของความเห็นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมี กับอีกทางหนึ่งนะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีนะ แต่พระเจ้าบอกไม่ใช่นะเราต้องการเข้าถึงสภาวะที่ไม่เกิดไม่ดับคือนิพพาน เพราะนั้นท่านจึงบอกว่าเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วจิตจึงดำรงอยู่เพราะเป็นจิตที่ดำรงอยู่นะในสภาวะของวิมุตติเนี่ยจิตจึงยินดีร่าเริงด้วยดี เพราะเป็นจิตที่ยินดีร่าเริงด้วยดีจิตจึงไม่หวาดสะดุ้ง เมื่อไม่หวาดสะดุ้งก็ปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว บุคคลนั้นก็ย่อมรู้ชัดว่าการเกิดสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้วก็คือการประพฤติปฏิบัติเนี่ยจบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีก เพราะฉะนั้นถ้าเราประพฤติปฏิบัติไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงที่สุดมีปัญญาเห็นธรรมชาติเหล่านี้ตามความเป็นจริงและถอนอุปทานออกมาได้ ก็จะเกิดสภาวะ อย่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่าน ได้ทรงสอนและยืนยันเอาไว้ ว่าที่สุดแล้วจิตจะหลุดพ้นและสามารถเข้าถึงวิมุตติหรือนิพพานได้ นี่ก็เป็นเป้าหมายของคำสอนทั้งหมด